มาดูนี่กันหน่อยเพื่อนๆ มีพวกหนึ่งนะคะ ที่อยู่ข้างๆประเทศไทยเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดคิดว่าประเทศเราลอกเลียนแบบไทย ก็ไปรายงานสิ กระทรวงวัฒนธรรมไทยไปแจ้งผ่านยูเนสโกได้เลยนะ ถ้าเกิดคิดว่ากัมพูชาลอกเลียนแบบวัฒนธรรมไทยจริงๆเนี่ย คิดว่าตัวเองเป็นตัวแม่ของวัฒนธรรมในโลกใบนี้ ก็ให้กระทรวงวัฒนธรรมไทย แล้วก็รัฐบาลไทยมาคุยกับอีฉันนี่ ฉันคือจูลี่ ผู้อำนวยการมิสออร่าแคนโบเดีย ฉันจะรอพบคุณ หรือว่ามาเจอฉันได้เลย ที่สถานทูตไทยในกัมพูเจีย จูลี่ต้อนรับเสมอจ้ะ ฉันเคารพประเทศไทย เพราะฉะนั้นจะต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกันด้วยนะ โดยโพสต์นี้ค่ะ capture มาได้โดยเพจสยามดราม่าแอดดิกซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเข้าไปดูที่ต้นโพสต์เนี่ย เหมือนกับว่าจะลบหนีแล้วก็เผ่นไปแล้วนะคะ โดยมีหลายคนค่ะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าได้รู้กันแน่จ้ะ เพราะว่ายูเนสโกเนี่ยเขามีเตรียมขึ้นทะเบียนมรดกโลกไว้มากมาย แต่ว่าเดี๋ยวนะที่เขียนมาเนี่ยจะฟ้องอะไรจ๊ะ ระยะหลังเนี่ยทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้ว เขาตื่นรู้แล้วจ้ะว่าวัฒนธรรมใครเป็นของใคร บางคนก็บอกว่าอุ้ยบนโลกใบนี้ ถ้าเกิดจะมีประกวดอะไรแล้วก็เหมือนกับว่าประเทศนี้เขาจะต้องขอมีเอี่ยวทุกงาน เพื่อโปรโมท พยายามจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศ แต่แม้กลับกลายเป็นช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้แพร่หลายซะอย่างนั้น ใครเห็นเขาก็รู้ว่าชุดไทยก็ต้องเป็นของไทยหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าอย่าเข้าไปใกล้เลยค่ะ พวกที่เขาไม่ยอมรับความจริงเนี่ย เหมือนกับว่าอยากจะมีอะแต่ก็ไม่มีสักทีไม่ต้องไปฟ้องร้องให้เสียเวลานะจ๊ะหญิงขอบอก มีแต่จะไล่กลับประเทศจ้ะ ช่วยพาพวกแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ย พากลับประเทศไปด้วยนะจ๊ะ บางคนก็บอกว่าแม้ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าวงการนางงามเขมรเนี่ยจะมาโยงอะไรกับวัฒนธรรมไทยจังเลยแหมอ้างอะไรไม่ได้ทำไมเป็นพูดถึงยูเนสโกนะเธอ กระทรวงอะไรนะ ศิลปินแห่งชาตินั่งเป่าสากกันไปวันๆแหมเรียกว่าคิดว่าคนทั่วโลกเขาจะหลงเชื่อ แต่จริงๆเป็นไปไม่ได้หรอกนะจ๊ะ พูดเหมือนกับว่าถ้าเกิดยูเนสโกเขารับฟังประเทศตัวเอง และเขาก็จะไม่ยอมรับความเป็นจริง คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าไทยเราเนี่ยมีประวัติศาสตร์ มีแหล่งอ้างอิงชัดเจนจ้ะ บางคนก็บอกว่าก็เพราะว่าแบบนี้ไงล่ะ สถานทูตสวีเดนเขาถึงยกเลิก เขาไม่อยากจะไปยุ่งอีกแล้ว จริงๆเนี่ยไทยเราก็น่าจะมีการสร้างรั้วไฟฟ้าแรงสูง เมื่อที่จีนทำกับเมียนมานะจ๊ะ สร้างกำแพงให้สูงตลอดแนวพรมแดนไปเลย ไม่ต้องมาข้ามแดนแล้ว แบบเนี้ยคือเหมือนกับว่าคุยจะไม่ไหว เข้าใจแล้วแหละทำไมเวียดนามเขาถึงตามไปยึดพื้นที่ที่แน่ๆประเทศของเขาเนี่ยเขาไม่สนใจลิขสิทธิ์นะจ๊ะเรียกว่าปลอมทั้งประเทศเคลมไปทั้งจักรวาลเลยจ้ะบางคนเขาบอกว่าพวกเนี้ยเขาเน้นมีแค่แบบอะไรฉากหน้าก็แค่นั้นแหละใครๆเขาก็เห็นว่าตอนเนี้ยพวกเขมรมีแต่แต่งชุดไทยไปเรื่อยๆทั้งแต่งที่ประเทศตัวเองแล้วก็ไปแต่งที่ต่างชาติใครๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอยากเป็นไทยจนตัวสั่นแม้เป็นชนชาติที่มีความมั่นใจสูงแต่ว่าคุณภาพของวัฒนธรรมจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะน้อยน้อยสั่งชุดไทยไปใส่แต่บอกว่าตัวเองปักเองตั้งแต่สมัยโบราณแม่จักยังไม่มีเลยแล้วบอกว่าจักหายและนี่ล่าสุดยังมีอีกนะจ๊ะ Miss Universe Cambodia 2024 เนี่ยล่าสุดมาก๊อปปี้ชุดไทยไปในงานบวงสรวงกัมพูชาอีกแม้คนไทยก็ไปคอมเมนต์รีบบล็อกเลยจ้ะโดยเขาบอกตอนนี้นะคะล่าสุดที่จะมีการประกวด Miss Universe คนที่กำลังเป็นประเด็นในสื่อโซเชียลตอนนี้ก็คือ Miss Universe Cambodia นี่แหละเหมือนกับว่าเป็นตัวแม่ในการที่พยายามจะก๊อปชุดไทยเลยนะคะเขาบอกคนนี้เขายกตัวเองว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่จะนำพาความสุขมาให้ชาวกัมพูชาโดยใบหน้าสวยมีรอยยิ้มแบบจักรวาลโดยบางคนค่ะก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจักรวาลนี้จะถูกเปิดประตูหรือจะถูกปิดประตูถาวรกันแน่โดยชุดแต่ละชุดที่ใช้ใส่ประกวดนางงามของเขมรนะคะเรียกว่าก๊อปปี้มาหมดเลยเรียกว่าแทบจะทุกชุดเป็นชุดที่ไทยเนี่ยเคยใส่เข้าประกวดก่อนหน้านี้มาทั้งหมดเลยนะคะโดยมีหลายๆคนนะคะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าจริงๆเนี่ยประเทศไทยไม่ควรจะให้รัฐบาลของเขามาดูงานเลยนะพอดูงานไปก็ก๊อปปี้กันสนุกเลยบางคนบอกว่าดูนะชุดที่นางงามเขมรนำไปใส่อันนั้นน่ะเรียกว่าเป็นของสูงเลยนะเล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแบบนี้เดี๋ยวคอยดูจริงๆเนี่ยถ้าจะให้พูดถึงขนาดพระบรมราชวังจตุมุขมงคลของกัมพูชาก็ยังได้รับอิทธิพลจากสยามทั้งสิ้นดูแล้วเหมือนกับว่าไม่รู้จักกาลเทศะเลยเหมือนกับนำเครื่องนุ่งห่มของสยามเทวาธิราชมาทำเป็นชุดประจำชาติดูแล้วไม่เหมาะสมอย่างยิ่งบางคนก็บอกว่าสงสัยผู้คนเขมรเขาจะภูมิใจจ้ะที่ได้นำศิลปะของชาติเจ้าอาณานิคมกว่า400 ปีมาเผยแพร่ยอมใจในความที่เขมรเนี่ยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยคิดอย่างเดียวว่าพยายามจะทำตามทุกอย่างศิลปะต่างๆนั้นไทยมีแต่เขมรไม่เคยมีบางคนก็บอกจะไปอะไรมากขนาดพระราชวังเนี่ยยังก๊อปปี้ไทยไปทั้งหมดเลยนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยที่จำไม่ได้หรือว่าทำไม่เป็นก็มโนเอาเองเรียกว่าไม่รู้จักกาลเทศะตั้งแต่นำครุฑไปสกรีนที่เป้ากางเกงนักมวยแล้วแหละทำให้วงการนักมวยของเขาดูสิเกิดอะไรต่างๆนานาอาเพศทั้งนั้นเท่านั้นนะยังไม่สำนึกเลย เอาแบบพระสยามเทวาธิราชไปใส่เป็นชุดประกวดนางงาม คราวนี้ล่ะก็วิบัติบรรลัยแน่นอน บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดเขายอมรับว่าเขาก๊อปปี้นะ เขาก็คงไม่ทำมาจนถึงทุกวันนี้แหละ คือที่ทำมาทั้งหมด เรียกว่าตัวเองไม่เคยยอมรับ แล้วก็อ้างว่ามีที่มาชัดเจนที่อยู่ในปราสาทกำแพงหินนั่นไง บางคนก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าคนประเทศนี้เขาจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเลย ไม่สามารถประดิษฐ์อะไรได้เลย คิดในทางจิตวิทยา น่าสงสารมากเลยนะ ที่จะต้องวิ่งตามคนอื่นตลอดเวลาเนี่ย บางคนก็บอกว่า อ้าว ก็เขาคิดเองเป็นซะที่ไหนล่ะ เอะอะก็ก๊อปปี้ แล้วก็ทึกทักว่าอยู่บนกำแพงที่แอบยูเนสโก บางคนก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ย สิ่งที่แสดงตัวตนของเขา ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายหรือวัฒนธรรมต่างๆ หลักๆก็คือจะต้องมีธงแปะเอาไว้นี่แหละ ถ้าเกิดไม่มีธงนะ ก็จะไม่มีใครรู้จักเลยในโลกนี้ว่าเป็นประเทศอะไร ซึ่งเป็นประเทศที่จะต้องลากธงไปด้วยทุกที่ แปะธงเอาไว้ในทุกชุด เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีธงต่างชาติเขาก็จะไม่รู้เลย คิดว่าเป็นชุดไทยไปทั้งหมด บางคนก็บอกว่าแทนที่จะใส่ชุดประจำชาติตัวเองทำอะไรให้สวยๆก็ทำได้ แต่ด้านไม่ทำ ชอบทำอะไรแบบขาดๆเกินๆจะดูเลอะเทอะไปหมด แล้วก็ต้องมีธงเอามาประดับตลอดเวลา ภาระพวกเขาคงจะหนักมาก เหมือนกับแบกประเทศเอาไว้แทบจะทุกคนเลย บางคนก็บอกว่าแม้ขาดไม่ได้เลยนะธงเนี่ย คงจะภูมิใจมาก แปลงร่างไปเรื่อยๆ มีอย่างเดียวที่ยังคงเดิม นั่นก็คือสัญลักษณ์ของธงชาติ บางคนก็บอกว่าจำได้นะ ตั้งแต่เคยดูประกวดนางงามมาเนี่ย ครั้งแรกที่กัมพูชาเขาเข้าร่วมประกวด เหมือนกับว่าพยายามจะโปรโมตตัวเอง พยายามแบบถึงกับขั้นแบกแผนที่ลายธงชาติ เพื่อบอกทั่วโลกเลยนะ ว่ามาจากประเทศกัมพูชา บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่า โอ้ยคนพวกนี้สงสัยเขาจะไม่รู้ว่าของสูงของต่ำ เพราะว่าประเทศของเขาแค่อยู่ไปวันๆ พอมีแผ่นดินอยู่ก็พอ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้จักเลยว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นมงคล และสิ่งที่ไม่เป็นมงคล พระพุทธรูปคืออะไร อะไรที่ควรจะเทิดทูนไว้เป็นของสูง ทุกๆอย่างทำได้แค่เพียงลอกเลียนแบบไทย ศิลปะต่างๆที่อ้างว่าเป็นศิลปะโบราณ ก็คือศิลปะการลอกเลียนแบบทั้งหมดนี่แหละ แล้วก็ไปตั้งประวัติศาสตร์เอง ถามจริงๆเถอะ ในประวัติศาสตร์ของเขมร มีวีรสตรีในสนามรบตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่เคยจะได้ยินเลย ส่วนชุดที่ออกมาในปีนี้พูดได้คำเดียวว่าเพ้อเจ้อสุดๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เห็นแบบนี้แล้วอย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและก็ร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ